วันนี้เราจะมาดูนะครับรถสแกนเนียรุ่นใหม่นะครับ P360A นะครับ 6x2 NA นะ ว่ารถรุ่นนี้นะครับมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น All New ของสแกนเนีย ที่มีในบ้านเราณตอนนี้นะครับ เริ่มจากคอนโซลหน้านะครับ ให้เราดูที่คอนโซลหน้า คอนโซลหน้าเนี่ยจะต่ำและลาดเอียง ต่ำและลาดเอียงเนี่ยซึ่ง space ในการมองด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นในระยะที่ไม่เกิน 1 เมตรนะครับ 80 เซนหรือ 1 เมตร นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่อง blind spot ด้านหน้าเนี่ยนะจะช่วยลดไปได้เยอะ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เพิ่มให้มาเนี่ย สำหรับตัวนี้ถือว่า ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าแผงควบคุมจะอยู่ด้านคนขับทั้งหมดนะครับ แผงควบคุมนี่จะอยู่ด้านทั้งหมดเลย กระจกนะครับ ทั้งมองมุมกว้าง กระจกมองซ้ายขวาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะครับเดี๋ยวจะลองปรับให้ดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับได้นะครับบานบนนะครับบานบนนี่เราปรับได้ อันนี้กระจกมองมุมกว้างนะครับ รองลงมาก็บานใหญ่ แล้วก็สามารถที่จะปรับได้นะควบคุมได้ที่แผงคนขับ ครับ อันนี้ถือว่าทำมาได้ดีมาก ตัวนี้จะเป็นระบบ central lock นะครับ ส่วน ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตัวโหมด Hill Hold ตัวนี้ก็จะมี เมื่อก่อนนี้ก็เรียกว่า Hill Hold ตัวนี้ก็เรียกว่า Hold Mode นะครับ เป็นระบบ ช่วยในการออกทางลาดชันนะครับ ก็จะมี Active Cruise Active Cruise ก็จะมีเรดาร์ติดอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับจับระยะห่างจากรถคันหน้านะครับ อันนี้ก็จะ ถ้ารถเราใกล้เกินไปก็จะมีสัญญาณเตือน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ load transfer นะครับ load transfer ในกรณีที่ว่า ตัวรถ6x2เนี่ย ข้อเสียของรถ6x2เนี่ยเวลาเราขึ้นทางลาดชัน กรณีฝนตกถนนลื่นทางลาดชันอะไรเงี้ย ถ้าคนกดคันเร่งแรงล้อจักรอาจจะเกิดอาการฟรีหรือสลิปเราก็สามารถใช้ load transfer ตัวนี้ช่วยได้นะครับ load transfer ตัวนี้มันก็จะมาโชว์ที่หน้าปัดว่า มันถ่ายน้ำหนักให้นะครับ ถ่ายน้ำหนักให้จาก เพลาหลังเนี่ยมากดล้อหน้าเนี่ยกี่ตันหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนระบบไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนก็ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ก็จะมี ตัว Master Switch อันนี้ก็จะเป็นของ ADR นะครับจะเป็น ADR ก็จะมี Master Switch นะครับมีPTO นะครับพวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะครับใช้ระบบปรับลงนะปรับได้ 3-4 ระดับนะครับแล้วแต่ แต่ละคนพวงมาลัยนี่ถือว่าสวยงามนะครับจับกระชับมือนะสวยงามจับกระชับมือ cruise control นะครับ cruise control ก็จะอยู่ที่ ด้านล่างพวงมาลัยส่วนด้าน ข้างขวาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเซต พวกฟังก์ชันต่างๆของที่หน้าปัดนะครับ เราสามารถเซตเลือกดูที่หน้าปัดได้เลยว่าเราจะดูอะไร นะครับ ระบบการขับขี่จะเป็นแบบ Eco Mode นะครับEco Mode หรือเราจะขับแบบ Flat Road หรือว่า Standard Mode ก็คือ Flat Road หรือว่าถนนที่เป็นทางลาดทั่วไปนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นPower Mode นะตัว Power Mode นี่ใช้สำหรับเวลาเราขึ้นเนินขึ้นทางชันต้องการกำลัง นะครับถ้าคนใช้งานแล้วไม่ได้สังเกต ถ้าเปิด Power Mode ขับในทางลาดเนี่ยรถมันก็จะกินน้ำมันนะครับจะกินน้ำมัน นะครับแล้วนอกนั้นก็จะมีฟังก์ชันให้เราดูเช็คเยอะแยะเลย เช็คน้ำมันเช็คทริป แม้แต่ รุ่นนี้ก็จะมี Driving นะ Driving Score ไอตัว Driving Score เนี่ยมันเป็นการให้คะแนนสำหรับคนขับรถอย่างเช่น คุณขับรถเนี่ยขึ้นเขาเนี่ย คุณใช้เกียร์กับรอบเครื่องถูกไหมได้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์ การเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าเนี่ยคุณจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเปอร์เซ็นต์ต่ำดาวก็ได้ต่ำนะถ้าคุณขับระดับ 5 ดาวนี่ก็ถือว่า ใช้ได้ ตัวนี้ก็ผู้ประกอบการก็สามารถที่จะนำไปเป็นreference หรือการให้คะแนนคนขับรถหรือการปรับ ค่าตอบแทนต่างๆ ให้กับ พนักงานขับรถได้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยพวกนี้เราสามารถที่จะดูได้หมดเลยที่ฟังก์ชัน diagnostic ตัวนี้ นะ โหมดการขับขี่ก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะมีโหมด auto manual นะครับขับได้ทั้ง auto แล้วก็ manual นะครับ ส่วน retarder ตัวนี้ดีมากนะครับ retarder ก็จะอยู่ที่การคันเกียร์ นะครับ retarder ก็มีแบบ auto นะแบบ manual แล้วก็สามารถดึงได้หลายจังหวะนะครับ ถ้า auto ก็จะทำงานร่วมกับคันเร่งกับเบรกนะ ส่วน load transfer ตัวนี้รุ่นนี้จะ ไม่มีรีโมทนะครับเพราะผมยังไม่เห็นรีโมทแต่จะเป็นสวิตช์กดแทนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ load transfer นะครับ load transfer เนี่ยก็สามารถเลือกได้ อันนี้ก็จะเป็น balance นะ weight balance นะตัวนี้ก็เราถ่ายโอนน้ำหนักจากเพลาหลังเนี่ยมาให้กดเพลาหน้ากรณีที่ล้อจักรเกิดการลื่นฟรี อันนี้ก็จะกดเพลาหลัง ยกเพลาหลัง นี่เวลาเรากด load transfer ปุ๊บเนี่ย น้ำหนักก็จะโชว์ที่หน้าจอนะครับใช้ดูที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้ผมกด load transfer ปั๊บ เห็นไหมครับ น้ำหนักก็จะถ่ายจากล้อจักรเนี่ย ให้ไปกดที่ล้อ ล้อพ่วงไปกดที่ล้อจักรนะครับ อันนี้ก็จะระดับปกติ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เราก็ยก Diff lock นี่ก็จะเป็น traction control หรือ TC กรณีฝนตกถนนลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตเสียบ พอร์ตเสียบ USB นะเข้าชาร์จไฟได้อะไรได้นะครับ สำหรับ การขับรถประหยัดน้ำมันหรือว่า Eco Drive วันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นลงด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสแกนเนียสยามจำกัดนะครับที่ได้ ให้ความกรุณา นำรถรุ่น P360 เนี่ยมาทำการทดสอบ โดยเจ้าหน้าที่ของปตท.นะครับโดยคุณแบมบูแล้วก็
บูมครับ
คุณบูมครับนะครับ หลังจากทดสอบแล้วจะให้ ถามความรู้สึกนะครับถามความรู้สึกของคุณบูมคุณบูมดูว่าหลังจากได้ขับรถบรรทุกแล้วเนี่ย มีความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับ มีเทคโนโลยีอะไรที่มันก้าวล้ำไปข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบ safety ก็ดีอะไรก็ดีรวมถึงรถคันนี้จะมีมาตรฐาน ADR นะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยได้ประกาศใช้แล้วโดยกรมการขนส่งทางบก รถขนส่งวัตถุอันตรายต่อไปก็ต้องเป็นมาตรฐาน ADR ทั้งหมดนะครับ ระบบ safety ก็มาเต็มนะครับมาเต็มหลังจากทดสอบขับแล้วก็จะถามความรู้สึกของทั้งสองท่านดูนะครับว่าหลังจากขับแล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ เบื้องต้นเนี่ยครับ สำหรับผมเนี่ยเมื่อได้ลองขับจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่ารถคันนี้ถือว่าขับได้ง่ายมาก แล้วก็ในตัวรถเนี่ยครับก็มีในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาณเตือนรอบคันหรือแม้กระทั่งในเรื่องของตัว Adaptive Control นะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆในตัวรถก็ถือว่าทันสมัยครับเหมาะกับการใช้ในการขับขี่ในรถทั่วไปหรือแม้กระทั่งรถขนส่งวัตถุอันตรายครับ ทางนี้ก็ ผมมองว่าเราไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของความน่ากลัวของตัวรถคันนี้เลยครับแล้วครับผม ครับขอ
ครับ ก็สวัสดีครับก็สำหรับผมนะครับที่มีโอกาสได้มาทดลองขับรถคันนี้นะครับก็มีความรู้สึกแต่ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเคยขับรถบรรทุกมาก่อนนะครับแล้วก็ตอนที่ขับตอนนั้นเนี่ยจะเป็นรถแบบแมนนวลซึ่งตัวเองเนี่ยมีความกังวลพอสมควรอยู่แล้วว่าไอการขับรถแมนนวลเนี่ยมันขับลำบากนะครับไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ พอมาเจอคันนี้ปุ๊บเนี่ยเนื่องจากมันเป็นระบบ2เกียร์นะครับทั้งแมนนวลด้วยออโต้ด้วย ก็เลยลองขับทั้ง2เกียร์เลยนะครับโดยออโต้เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงเนาะมันขับได้ง่ายอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยคันนี้โอ้นิ่มมากนุ่มมากนะครับแทบจะนิ้วเดียวควงได้สบายเลยนะครับแต่ว่าโหมด manual ของคันนี้นะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์แบบเมื่อก่อนอีกแล้วเพราะคันนี้นะครับเขามี เขาเรียกเป็น paddle นะครับคือคลิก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 จะเพิ่มลดเกียร์ก็สบายแค่นิ้วเดียวนะครับสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือเรื่องของระบบ safety ของเขานะครับ คือที่ผมชอบมากจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ที่อยู่ด้านหน้ารถนะครับที่คอยจับระยะ ห่างจากคันหน้านะครับหรือกรณีที่มีสิ่งกีดขวางอื่นๆเนาะมาอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเขาก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนไปที่ห้องคนขับนะครับก็สามารถช่วยให้การขับขี่บนท้องถนนปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับก็ ประมาณนี้ครับผม
ก็สำหรับ ครั้งต่อไปนะครับ หวังว่าคงจะได้ ร่วมงานกันอีกนะครับสำหรับ การทดสอบนะครับการทดสอบ ทางยาวนะครับทางยาว นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่โปรเจกต์เริ่มต้นนะครับโปรเจกต์เริ่มต้นในอนาคตต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมีการทดสอบทางยาวบนถนนจริงทดสอบกันจริงๆ นะครับว่าผลลัพธ์ออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณครับ
ครับ